ครับพี่น้องครับประเทศไทยไปไม่ถึงไหนนะครับ ย้อนไปเมื่อ 40 ปีที่แล้วมาถึงวันนี้ 2567 เปรตบางประเภทเปรตในคราบสื่อ ก็ยังเป็นใหญ่นะฮะผมเห็น นักการเมืองแห่ไปกราบเท้าสื่อกันครับ ผมเองก็ไม่เข้าใจฮะ ประเทศไทยเป็นของคนไทยทุกคนนะฮะไม่ใช่ของสื่อสามาน สื่อโสมมครับ ประชาชนต้องตั้งหลักนะฮะเรามีมือถือในมือของเราเองอย่าไปแคร์สื่อครับ ที่นี่ประเทศไทยครับประเทศไทยของเราพระมหากษัตริย์ เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองครับ เราเป็นคนไทย ตั้งมั่นนะฮะ ร่วมใจพิทักษ์ รักมาตรา 112 ต่อต้านสื่อ โสมมสื่อโสมมนะฮะสื่อสามาน ภายใต้ทุนทางการเมืองครับ ผมงงมากเลยฮะ ข้าราชการ ก็ดีนักการเมืองก็ดีที่เกี่ยวข้องเงินทองจะแห่ไปกราบเท้าสื่อครับเอาว่ากันไปครับประเทศไทย 2567 เปรตครองเมืองครับ สวัสดีครับ พัชระภูลเจริญภักดีส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ ผมผ่านชีวิตผมสัมผัสการเมืองมาตั้งแต่ขาสั้นนะ เพราะฉะนั้น ก็ยืนยันว่านักการเมืองให้ปลาพระราชาให้เบ็ด ชีวิตที่เหลืออยู่ก็ขอเป็นข้ารองพระบาทครับ ขอ ปกป้องพิทักษ์มาตรา 112 ด้วยชีวิตนะฮะ ในวัยที่เลย 60 ก็จะเล่า ทั้งเรื่องการเมืองฮะแต่เล่ากับเพื่อนพ้องน้องพี่แต่จะทำเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์นะฮะการท่องเที่ยวสายมูครับ อาหารสุขภาพครับ ก็ยินดีการกลับมาของ ท่านวิษณุเครืองามนะฮะ รัฐบาลที่แล้วก็ถือว่า เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ปี 62 รัฐธรรมนูญปี 60 เพราะฉะนั้น ก็ถือว่า ท่านมาเป็นที่ปรึกษา ส่วนตัวของ คุณเศรษฐานะฮะ ท่านก็ใจสั่งมา ครับก็แสดงความยินดีกับ ท่านวิษณุที่จะมาเป็นมือกฎหมาย ให้ รัฐบาลนี้นะฮะแต่ก็ ต้องฝากท่านวิษณุเครืองามว่าการบริหารราชการแผ่นดินทุกกระทรวงเลยฮะ รัฐมนตรีต้องใหญ่กว่าปลัดกระทรวงครับ ผมนับถือพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะพิตุหรือบิ๊กนงชมวบ50นะฮะ ท่านกล้าเปลี่ยนรัฐปลัดกระทรวงครับคือ ท่านทำสะอาดกระทรวงเกษตรนะฮะผมชื่นชมท่าน แล้วถ้า อะไรที่มันติดขัดท่านก็เปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งปลัดกระทรวงเกษตรท่านก็ย้ายมาช่วยราชการทำนายกอันนี้ผมชมและขีดเส้นใต้ นับถือพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ ผมชื่นชมอาจารย์ยักษ์ วิวัฒน์สัญญกำธร ที่ออกมาพูดเรื่องคาดการณ์ระดับอธิบดี บางคนที่มาสอพอท่านเพราะฉะนั้นเรื่องราวในกระทรวงเกษตรเนี่ยผมลึกซึ้งในสมัยพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะและ อาจารย์ยักษ์วิวัฒน์สัญญกำธรครับ นอกจากนั้นยังมีธนาคารเกษตรเคตคายธกส.มาเป็นรัฐมนตรีช่วย อันนี้คือความจริงที่ผมสัมผัสนะครับ ผมสัมผัสชาวนาเกษตรกรมาตลอดชีวิต นะฮะ ทุกสังคมมีทั้งคนดีและไม่ดีผมก็บอกแล้วทุกจังหวัดเหมือนกันหมดฮะมีคนดีและไม่ดี บ้านผมสมุทรปราการมีคนดีและไม่ดีราชบุรีทุกจังหวัดเหมือนกันหมดบ้านโป่งก็มีทั้งคนดีและไม่ดี อันนี้คือความจริงครับ แล้วประเทศไทยก็มีอาชีพเกษตรกรรมมีป่ามีสวน เพราะนั้นเหี้ยตะกรวดก็ยังไม่หมดจากเมืองไทยนะฮะ บ้านโป่งก็เหมือนกันครับ คนที่ผมก็นับถือนะเหี้ยผมไม่สนใจนะ ผมบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นคนเป็นปลัดกระทรวงจะกระทรวงไหนก็แล้วแต่ก็ต้องสำนึกว่าคุณก็อยู่ในระบบบริหารราชการแผ่นดินนะ รัฐมนตรีท่านเป็นรัฐมนตรีท่านก็รู้เราเป็นผู้นำกระทรวงท่านต้องกล้าเปลี่ยนกล้าแปลงผมไม่รู้กระทรวงไหนผมไม่ได้พูดนะ ผมพูดถึงภาพรวมทั่วไปแล้วผมก็บอกเลยกรรมาธิการเป็นนิติบัญญัติครับ รัฐมนตรีฝ่ายบริหารนะ ศาลก็ตุลาการครับ เพราะฉะนั้นการสั่งคดีของท่านอัยการก็เป็น ส่วนหนึ่งในของประมวลพิจารณาความ อาญาครับ นักการเมืองทุกคนพรรคการเมืองทุกพรรคนักการเมืองหลายคนนักการเมืองก็เล่นการเมืองเพื่อมีเป้าประสงค์ทางการเมืองฮะ ผมเองนับถือที่สุดคือพระท่าน องคมนตรีลุงตู่ คือต้องยอมรับความจริงว่า หลังจากปี 62 เนี่ยท่านเป็นสมาท่านเป็น ขอโทษท่านเสนอชื่อเป็นนายกโดยพลังประชารัฐนะปี 62 เพราะนั้นคณะรัฐมนตรีปี 62 เนี่ยจนถึงกระทั่ง วันสุดท้ายที่ลุงตู่เก็บข้าวของทำเนียบก็เป็น รัฐบาลการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง ปี 62 รัฐธรรมนูญ 60 เช่นเดียวกับ คุณเศรษฐาเนี่ยนะฮะเลือกตั้ง 66 คุณเศรษฐาก็มาจากนานาสังวาสนะฮะ ของ หลายพรรคการเมืองกับสวนะครับ มันก็ let it be มันก็เป็นไปอย่างที่เห็นผมเป็นคนบ้านนอกผมไม่ใช่ ผู้มีวาสนาบารมีหรือเป็นนักวิจารณ์อะไรนะฮะแล้วผมก็ไม่มีเป้าประสงค์ในการวิจารณ์ ผมเห็นวันเกิดสื่อวันครบรอบสื่อหวยนักการเมืองก็ขนกันไปครับ ผมก็งงมากนะฮะ ผมงงมากเลยวันนี้ สื่อไทยบางสื่อมีฤทธิ์มีเดชครับ วันเกิดสื่อวันครบรอบสื่อ นักการเมืองก็แห่กันไป มันแสดงถึงอะไรฮะ ไอ้นักการเมืองที่ไปสภ.สื่อก็รู้แก่ใจตัวเองผมไม่เคยให้ราคาสื่อนะครับผมไม่จำเป็นฮะ ไม่มีความจำเป็นนะครับแล้วผมจะบอกให้ไอ้ข้อมูลที่สื่อบางสื่อมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ก็ข้อมูล inside out นะฮะไอ้นักการเมืองคนนี้ใส่ร้ายพรรคการเมืองคนนี้ข้าราชการคนนี้ อันนี้คือความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย 2567 มีทั้งคนดีทั้งเปรต ปกครองบ้านเมืองครับ พ่อหลวงร.9ท่านถึงส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองพ่อหลวงร.10ก็สืบสานรักษาต่อยอดครับ เราเป็นคนไทยเราต้อง จับตาอย่ากระพริบนะฮะ สื่อมีฤทธิ์มีเดชครับผมสื่อฝาก นักการเมืองลงผู้สมัครบางพรรคได้ คะแนนไม่มีฮะ สื่อก็ฝากได้มีตำแหน่งเนี่ยผมพูดความจริงเลย ผมเป็นกำลังใจให้นักการเมืองน้ำดีทุกคนนะฮะ และผมไม่ค่อยแคร์ข้าราชการเฮงซวยบางคนนะฮะข้าราชการดีผมนับถือนะฮะ ผมสัมผัสมาอย่างน้อยหลายกระทรวงครับ เฮียบางกระทรวงเนี่ยผมรู้จักเป็นอย่างดีนะฮะ คนไม่เกี่ยวนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผม ต้องพูดแทนคนไทยเพราะเวลานี้คนไทยเรา มันอยู่ในยุคไอทีมีโซเชียลมีเฟซแต่เหมือน ถูกปิดปากโดยงบประมาณของรัฐการแผ่นดินครับ จัดอีเวนต์แล้วก็ไนท์วันแรก ทหารเกณฑ์มาร่วมงานนะฮะวันที่สองก็ทหารมามีทหารมาวันที่สามก็ทหารราบ อุปมาอุปไมยนะครับอันนี้คือความจริงในประเทศไทย ผมถึงเป็นกำลังใจให้ท่านผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศไง แล้วผมขำไอ้พวกที่พูดบอกสปีดโบ๊ทสปีดบาร์อะไร มันยังไงเนี่ยประเทศไทยการเมืองมันยังไงแล้วเถอะ เพราะนั้น ประชาชนต้องตั้งหลักนะผมเป็นกำลังใจให้ นักการเมืองที่มีความตั้งใจจริงๆทุกภาคทุกจังหวัดนะฮะ บางท่านเนี่ย สอบตกเพราะว่าขาดการส่งกำลังบำรุงสท4ครับ ผมถึงบอกว่ายุทธการการยุทธในทุกกองทัพก็มีนายทหารยุทธการ เขามีนายทหารประวัติศาสตร์เพราะว่าประวัติศาสตร์ทางการเมืองนะฮะ ประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยย้อนไปตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมาครับ เราจะรู้จะได้เห็นจะได้อะไรพิจารณาด้วยความจริงด้วยความรอบคอบนะฮะ ประวัติศาสตร์การเมืองหลัง 2549 นะฮะ เป็นยังไง ท่านเนติบริกรท่าน วิษณุงามเรื่องท่านฟอกไตแต่ท่านแข็งแรง เวลานี้ผมเป็นกำลังใจให้ผู้ฟอกไตทุกคน ให้มีพลังออกมาทำงาน เพื่อบ้านเพื่อเมืองนะฮะ ชีวิตผม อาจจะไม่เคยลงสมัคร ทางการเมืองใดๆแต่ว่าผมอยู่ เบื้องหลังทางการเมืองและสัมผัส นักการเมืองคนการเมืองอินไซต์การเมืองในทางลึก ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยคงจะบอกเล่าเพราะว่าเราจะไปบอกว่าเฮ้ย ผม ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองมันไม่ได้มันมาถึงบ้านผมฮะ มีอบต.มีสมาชิกอบต.มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน และวันนี้เนี่ย เราต้องยอมรับความจริงว่า การเมืองต้องมีทุนนะทุนส่วนตัว ทุนความน่าเชื่อถือและค่าใช้จ่าย จากเด็กเติดใบปลิวค่าน้ำมันรถค่ารถแห่ มันสารพัดครับ ครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างนะครับวันนี้งานวันข้าวเป็นวันที่2นะฮะ เริ่มเมื่อวานวันที่4ครับ วันนี้วันที่5พรุ่งนี้วันที่6วันสุดท้ายก็ เมื่อกี้พี่น้องโชคชัยเขาฝากถามมา พี่น้องบางเลนนครปฐมฝากถามมา พี่น้องพิษณุโลกฝากถามมาว่า นายกเศรษฐาครับ เรื่องราวที่เจ๋งดอกจิก ศรีสุวรรณจรรยาเขาพูด เรื่องอธิบดีคนหนึ่งมันไปถึงไหนฮะปปท3ปปปช จะสอบสวน ถึง7ชั่วโคตรไหมครับแต่วันนี้ อย่าลืมนะฮะท่านวิษณุเครืองามมาเนี่ย ผมเลยจะบอกว่า รัฐมนตรีทุกกระทรวงน่ะ เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับปลัดกระทรวง อยู่ใต้อธิบดีครับ ฝากท่านวิษณุเครืองามไปดูซิว่าไอ้กระทรวงไหนที่ปลัดแม่งเส้นใหญ่กล้ามใหญ่จังเลยผมไม่รู้นะกระทรวงไหนนะฮะ ครับประเทศไทยเป็นของคนไทยทุกคนต้องช่วยกันครับ มันจะเอายังไงในประเทศไทยวันนี้นะครับไม่เป็นไรครับกับผมพชร พูลเจริญภักดีขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปครับ
I don't mind waiting for you.
It's what I really, really want.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ